สำหรับนะครับวันพฤหัสครับที่ 19 นะครับกุมภาพันธ์ปี 68 นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านครับเข้าสู่ช่องหลอติวบอลกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลอนะครับก็ได้จัดกันมาครับใน 2 ลีกใหญ่ๆนะครับที่เป็นศึกนะครับยูโรปาลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับกับทางด้านนะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนัดแรกเช่นเดียวกันนะครับทั้ง 2 ลีกใหญ่นี้นะครับก็จัดกันมาครับใน 4 คู่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ นะครับยูโรปาลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนะครับคู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเฟเนบาเช่นะครับพบกับทางด้านนอตติงแฮมครับก็ทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 ครับส่วนทางด้านคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน SK บาร์นะครับพบกับทางด้านโบโลญญาครับก็ทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 ครับส่วนคู่ที่3ครับจะอยู่ในศึกนะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนะครับนัดแรกก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโนอานะครับพบกับทางด้านอันมานะครับส่วนคู่ที่ 4 ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคูพีเอสนะครับพบกับทางด้านเลดพอร์ตนานนะครับโอเคครับเดี๋ยวหลอน่าจะพาไปเจาะลึกนะครับสถิติข้อมูลนะครับฟอร์มการเล่นนะครับที่ผ่านมานะครับของทางด้านนะครับยูโรปาลีกนะครับรอบเพลย์ออฟที่เป็นคู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเฟเนบาเช่พบกับทางด้านนอตติงแฮมนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับอยู่ที่ 0.25 นะครับ rate น่าจะแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านทางอย่างเฟเนบาเช่นะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับนอตติงแฮมก็อยู่ที่ 0.98 นะครับแต่ rate ตัวนี้ก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านครับ1คูณ2หรือว่าตามผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.16 นะครับก็ให้ rate แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่อยู่ที่ 2.29 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับนอตติงแฮมก็อยู่ที่ 3.04 นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับผลงานนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเฟเนบาเช่นะครับใน 10 นัดนะครับล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านเฟเนบาเช่นะครับบุกไปเยือนทางด้านครับแทบซันสปอร์นะครับก็ได้เฉือนเอาชนะมาครับที่3-2นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านเฟเนบาเช่นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเกนเคอร์บิลิกินะฮะก็ได้เอาชนะครับที่3-1ครับส่วนก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านเฟเนบาเช่นะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับเออร์ซูลุมสปอร์นะครับก็ได้เอาชนะที่3-1ก็ถือว่าผลงานนะครับของทางด้านเฟเนบาเช่เองครับใน10นัดล่าสุดที่ผ่านมาที่เก็บชัยชนะครับไปได้ถึง7ครับเสมอ2และพ่ายแพ้ไป1ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านครับนอตติงแฮมครับใน10นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าดูยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนอตติงแฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับวูล์ฟแฮมตันครับก็ได้เสมอกันครับที่0-0ครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านครับนอตติงแฮมครับบุกไปเยือนทางด้านลีดนะก็ได้พ่ายแพ้ไปครับที่3-1และก่อนหน้านี้นอตติงแฮมก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านคริสตัลพาเลซนะก็ได้เสมอกันนะที่1-1ก็ถือว่าผลงานนะครับใน10นัดที่ผ่านมาของทางด้านนอตติงแฮมนะครับถือว่าเก็บชัยชนะครับมาได้3มาเสมอ3และพ่ายแพ้นะครับไปถึง4ก็ถือว่าย่ำแย่นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านนะครับ line up 11 ตัวจริงนะครับผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้ครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านครับเฟเนบาเช่นะครับก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านเอเดอร์สันนะที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านอุสเตอร์ โวเดอร์นะครับที่ยืนคู่กับทางด้านครับสคินิอานะครับและ3ตัวบนครับก็เป็นทางด้านอัสตูโกกลูนะฮะที่ยืนนะครับปีกซ้ายนะปีกขวาเป็นทางด้านเนเน่นะครับส่วนกลางรุกก็เป็นทางด้านอาเซนซิโอนะครับและหน้าเป้าก็เป็นทาลิสกานะครับที่ยิงคณะเป้าให้กับทางด้านเฟเนบาเช่นะครับและส่วนทางด้านนะครับและอาร์เซนอลตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนอตติงแฮมนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านกลางนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะฮะก็เป็นทางด้านครับมิเลนโควิดนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านครับโมลาโตนะครับและ3ตัวบนก็เป็นทางด้านฮัตซิสันนะครับที่ยืนนะครับปีกขวานะครับปีกซ้ายนะครับเป็นทางด้านฮัตสัน โอโดอินะครับส่วนและกลางรุกเป็นทางด้านกิฟไว้นะครับและหน้าเป้าก็เป็นทางด้านอีกอร์เซซุนฮะที่ยิงคณะเป้านะครับให้กับทางด้านนะครับนอตติงแฮมนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเฟเนบาเช่นะที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 0.25 ครับจาก head to head นะครับในการพบปะกันครับและฟอร์มการเล่นครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ head to head ครับซึ่งไม่เคยพบปะกันเลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะก็ดูดีนะครับทั้งคู่นะแต่จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะเฟเนบาเช่นะที่ทำได้ดีกว่านะครับและส่วนทางด้านตลาดที่เปิดมาอยู่ที่ 0.25 นะครับเรทก็ให้แข็งตึงนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับเฟเนบาเช่นะอยู่และทางด้าน1คูณ2หรือว่าตาผู้เสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 3.16 ก็ให้เรทแข็งตึงเป็นทางด้านเจ้าบ้านเฟเนบาเช่เช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้ก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านเฟเนเช่ที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 0.25 ครับจากที่หลอนะครับวิเคราะห์ข้อมูลมานะพี่หลอคิดว่านะครับเจ้าบ้านนะครับเฟเนบาเช่ครับได้เปรียบทั้งสนามนะครับและก็กองเชียร์นะสำหรับการเล่นในบ้านครับก็สามารถครับทำประตูนะฮะอย่างทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับที่1-0ครับแล้วก็ผ่านครับเข้ารอบนะครับเพย์ออฟนัดนี้ไปนะครับส่วนทางด้านคู่ที่2นะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับ SK บรานะครับพบกับทางด้านโบโลญญานะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับในยูโรปาลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจัดมาให้นะเป็นคู่พระเอกนะครับและบทสรุปของคู่นี้ก็จะอยู่ที่ครอบครัวของพี่หลอนครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับบทสรุปคู่นี้ก็สามารถครับมาตามรายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับและสำหรับคู่นี้ก็มีกิจกรรมให้ทายผลสกอร์นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube แล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่ครอบครัวของพี่หลอหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่คู่ต่อไปกันนะครับสำหรับนะครับคู่ที่3นะครับก็เป็นยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโนอานะครับพบกับทางด้านแอสอันมานะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับมองบางนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.50 ครับเรทจะให้แข่งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านโนอานะครับอยู่ที่ 0.80 นะครับส่วนผู้มาเยือนครับอย่างแอสอันมานะครับก็อยู่ที่ 1.04 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอที่เปิดมาที่ 3.23 ก็จะให้เรทแข่งตึงไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอันมานะครับ สมากกว่านะครับอยู่ที่ 2.04 นะฮะส่วนเจ้าบ้านโนอาก็อยู่ที่ 3.11 นะครับและสำหรับนะฮะคู่นี้เองนะครับผลงานนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านโนอานะครับใน 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมานะครับดูย่ำแย่มากเลยนะครับนัดล่าสุดครับโนอานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับแอสตานานะครับก็ได้นะครับเสมอกันนะครับที่0-0ส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับโนอานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับยูนานยูคุนนะครับก็ได้เสมอที่5-5 และก่อนหน้านี้นะครับโนอาก็บุกไปเยือนทางด้านนะครับ FK ลอสต็อปนะครับก็ได้พ่ายแพ้ไปที่3-0ก็ถือว่าผลงานของทางด้านโนอาเองนะครับใน 10 นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 2 เสมอ 4 และพ่ายแพ้นะไปถึง 4 ก็ถือว่าออกมานะที่ดูไม่ค่อยดีนะครับถือว่าย่ำแย่เลยนะครับส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอันมานะครับใน 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ยังถือว่าทำได้ดีพอใช้ได้นะครับนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านอันมานะครับบุกไปเยือนครับกับทางด้านครับเอ็กเซลเซียนะครับก็ได้นะครับเฉือนชนะมานะครับที่2-1นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอันมานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาแจ็คนะฮะก็ได้เสมอกันที่1-1นะครับและก่อนหน้านี้นะครับอันมานะครับก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนัทเรนเต้นะฮะก็ได้เอาชนะมาที่2-1ก็ถือว่าผลงานนะครับใน 10 นัดที่ผ่านมาของทางด้านอันมาเองนะครับก็ถือว่านะครับที่เก็บชัยชนะครับไปได้ 5 เสมอ2นะครับและพ่ายแพ้ไป 3 ก็ถือว่าดูดีพอใช้ได้เลยนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะฮะทางด้านครับไลน์อัพ11ตัวจริงนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านโนอานะครับก็จัดมาในระบบนะ3-4-2-1ครับก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านครับฟายูลูนะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วน3ตัวท้ายนะเป็นทางด้านครับเอเทกินะฮะที่ยืนนะครับแบ็กซ้ายนะครับแบ็กขวาเป็นทางด้านแซงตินีนะครับส่วนนะครับเซนเตอร์สุดท้ายนะก็เป็นทางด้านซิวานะครับและกลางลูก2ตัวคู่นะครับก็ใช้นะครับเป็นทางด้านวูลาฮูเซนโนวิชนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านครับจาโคลิสนะครับและหน้าเป้าของทางด้านโนอาเองนะครับก็ใช้เป็นทางด้านครับมาเจอุสไอเอสนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านโนอานะครับและส่วนทางด้านครับไลน์อัพ11ตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับอันมานะครับก็จัดมาในระบบนะครับ4-2-3-1นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านโซเอสนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านโกรสนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับเพเนตรานะครับและ3ตัวบนก็เป็นทางด้านเจนเซ่นนะที่ยืนครับปีกขวานะปีกซ้ายเป็นทางด้านครับดาวนะครับและกลางรุกก็ใช้เป็นทางด้านพาลอตนะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็เป็นทางด้านฮอนแคมนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านครับอันมานะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับก็เป็นนะครับทางด้านครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอันมานะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะจาก Head to Head ในการพบปะกันครับและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับใน Head to Head ครับก็ไม่เคยนะครับพบปะกันเลยนะครับนัดนี้ก็จะเป็นนัดแรกของเขาครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะจะเป็นทางด้านทางอันมานะที่ทำได้ดีกว่าทางด้านโนอานะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 ครับก็จะให้เหรียญนับแข็งตึงนะไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านโนอาก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราบุกเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.23 ก็ให้เหรียญนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอันมานะครับและในค่ำคืนนี้เองก็เป็นทางด้านอันมาที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 0.50 นะครับจากที่หลอครับวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดครับหลอคิดว่าครับอันมานะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงนะที่ 0.50 ตรงนี้ไปได้นะครับและสามารถทำประตูนะฮะอย่างทางด้านโนอาได้นะครับที่2-1ก็สามารถนะครับผ่านนะครับเข้ารอบครับเพย์ออฟนะครับในนัดถัดไปได้นะครับสำหรับอันมานะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายเลยนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคูพีเอสนะครับพบกับทางด้านเลฟพอร์ตนานะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านนะครับตลาดนะที่มองมาครับอยู่ที่ 1.00 ครับเรทจะให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านคูพีเอสอยู่ที่ 0.78 นะครับส่วนผู้มาเยือนครับเลฟพอร์ตนาก็อยู่ที่ 1.06 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2ครับหรือว่าตามเสมอนะที่เปิดมาที่ 3.51 นะก็จะให้เรทอัพแข็งตึงนะครับไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเลฟพอร์ตนาซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.61 นะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านครับก็อยู่ที่ 4.62 นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับผลงานนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะที่ผ่านมาของทางด้านเจ้าบ้านนะครับคูพีเอนะก็ถือว่าออกมานะครับดูย่ำแย่เลยนะครับนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านคูพีเอนะครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านนะครับอย่างอินเวสนะฮะก็ได้พ่ายแพ้กับอินเวสไปที่1-0นะฮะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านคูพีเอนะครับบุกไปเยือนทางด้าน HK นะครับก็ได้พ่ายแพ้ไปที่3-0ครับและก่อนหน้านี้นะครับ คูพีเอสครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับ VPS นะฮะก็ได้เอาชนะนะครับ VPS ที่3-1ก็ถือว่าผลงานนะครับโดยรวมๆแล้วนะครับ10 นัดที่ผ่านมาของทางด้านคูพีเอสครับก็ถือว่าเก็บชัยชนะนะครับไปได้3เสมอ2ครับและพ่ายแพ้ไปถึง5นัดก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านครับเรดพอร์ตนานครับใน 10 นัดนะครับล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านะครับทำผลงานออกมานะครับดูดีพอใช้ได้นะครับนัดล่าสุดนะครับเรดพอร์ตนานนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับปีอาร์นะครับก็ได้ถล่มปีอาร์ไปที่3-0นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านนะครับเรดพอร์ตนานครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับกรอนิก ซาบเซนะฮะก็ได้ชนะที่1-0และก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านครับเลดพอร์ตนานนะครับบุกไปเยือนทางด้านปีอาร์ กีวิทนะฮะก็ได้พ่ายแพ้นะครับที่1-0แต่ก็ถือว่านะครับผลงานครับโดย 10 นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางด้านนะครับเรดพอร์ตนานเองนะก็ถือว่าเก็บชัยชนะนะครับไปได้ที่5นะเสมอ2และพ่ายแพ้ไป3ก็ถือว่าทำผลงานออกมานะครับที่ดูดีนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านนะผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านเลดพอร์ตนานนะครับที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 0.75 นะครับจาก Head to Head ครับในการพบปะกันครับและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับ Head to Head ครับซึ่งไม่เคยพบปะกันเลยนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะจะเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านเลฟพอร์ตนานนะที่ดูดีกว่านะครับและทางด้านตลาดนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะถึงแม้จะให้เหรียญนะครับแข็งตึงไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับคูพีเอสก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2หรือว่าตามเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 3.53 นะตรงนี้จะให้เหรียญนะครับแข็งตึงไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านครับเรดพอร์ตนานนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านครับเรดพอร์ตนานนะครับผู้มาเยือนนะตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 0.75 นะครับจากข้อมูลทั้งหมดนะที่เราได้วิเคราะห์มานะพี่หลอคิดว่านะครับเรดพอร์ตนานสามารถทะลุผ่านกำแพงนะครับที่ 0.75 ตรงนี้ไปได้นะครับและสามารถนะครับทำประตูนะอย่างทางด้านคูปรีเอสได้นะครับที่2-1นะครับก็สามารถนะครับผ่านนะครับรอบเพลย์ออฟนะครับนัดแรกไปได้นะครับสำหรับนะครับเลดพอร์ตนานนะครับและสำหรับนะครับการวิเคราะห์นะครับใน4คู่นี้นะครับของหลอติวบอลครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดครับคิดเห็นอย่างไรตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์กันด้วยนะครับคู่ระหว่างทางด้านนะครับเอสเคบรานะครับพบกับทางด้านโบโลญญานะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านไหนนะสนใจอยากร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมนะครับผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็แคปคำตอบนะครับส่งคำตอบมาที่ครอบครัวของพี่หลอนะครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะก็มาตามรายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอนะครับที่แอดพีนะครับ169ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับยังได้บทสรุปของคู่นี้กันไปอีกด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เองนะครับหลอนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะหลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดในการฟังคลิปวิเคราะห์นะครับของหลอติวบอลนะครับในวันถัดไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ